เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์ปุบปับเรื่องโชคลาภไม่ว่าจะเสี่ยงโชคหรือลงทุนในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้ผลกำไรอย่างงามเรื่องของการงานเปิดรับปีใหม่งานรุ่งพุ่งแรงเลยก็ว่าได้งานที่คุณคุยหรือรับผิดชอบค่อนข้างยากและหนักทำให้คุณรู้สึกท้าทายและแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามคาดหวังเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเรียกได้ว่าเป็นช่วงเปราะบางพูดอะไรผิดหูหน่อยก็น้อยใจข้ามวันข้ามคืนส่วนคนโสดชีวิตโสดอาจจะดีกว่าชีวิตมีคู่เพราะคุณสบายใจมากกว่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินดวงชะตาเหมือนเล่นตลกเงินเข้าปุ๊บออกปั๊บไม่เว้นระยะให้เก็บเงินเลยเรื่องของการงานมีเกณฑ์เจอโจทย์ที่ท้าทายความสามารถของคุณแต่ด้วยประสบการณ์จึงทำให้คุณผ่านพ้นไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์เริ่มน้อยและจืดจางตามกาลเวลาส่วนคนโสดแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตแต่ก็ยังไม่ใช่คุณที่คุณตามหาสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่จ่ายเงินมากแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องของการงานเปิดต้นปีมาช่วงนี้งานแน่นนับเป็นโชคอย่างหนึ่งและคุณเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้รับโอกาสนั้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่บางทีอาจจะมองคนรักเหมือนเพื่อนไปแล้วส่วนคนโสดที่เข้ามาในช่วงเวลานี้อาจต้องพิจารณาค่อยๆเป็นค่อยๆไปศึกษาดูใจกันไปก่อนไม่รีบร้อนสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคุณจะมีโอกาสสร้างรายได้จากช่องทางใหม่ๆซึ่งคุณเองก็ทำรายได้มากจากเส้นทางนี้เรื่องของการงานช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่พอเห็นผลลัพธ์ที่ออกมาดีมากคุณก็ยิ่งตั้งใจและทุ่มเทกับงานมากขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักคบกันด้วยความสัมพันธ์ที่รักและเข้าใจกันเป็นอย่างดีส่วนคนโสดมีโอกาสสละโสดสูงมากในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินจัดว่าไม่ได้สะดุดโอกาสที่จะได้กำไรจากการลงทุนมีอย่างมากเรื่องของการงานคุณจะมีโอกาสได้เดินทางหรือได้พบปะทำงานกับคนหมู่มากและอาจจะทำให้ความรู้สึกของคุณเหนื่อยมากเป็นพิเศษเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมักจะคอยค้ำจุนและเป็นพลังให้แก่คุณเสมอในยามสุขและยามทุกข์ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบคนดีมีวุฒิภาวะที่จะสามารถช่วยเหลือคุณได้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีรายจ่ายที่สำคัญและจำเป็นที่จะต้องจ่ายออกไปแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องของการงานการงานของคุณเรียกได้ว่าขาขึ้นในช่วงของการงาน คุณจะประสบความสำเร็จเหมือนไฟเขียวผ่านตลอด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องและมั่นคง ส่วนคนโสดจะมีโอกาสได้พบรักกับคนต่างวัย และอาจจะมีเรื่องต้องให้ปรับจูนกันบ้างพอสมควรสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้คุณเริ่มเก็บออมอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเก็บเป็นเงินสดหรือลงทุนในรูปแบบไหน ก็จะมีผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำเรื่องของการงานคุณมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ที่คุณคาดเอาไว้ เพราะมีผู้ใหญ่คอยหนุนหลังอยู่เงียบๆโดยคุณไม่รู้ตัว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ หากมีเรื่องให้ขุ่นเคืองใจกันบ้าง ก็มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดช่วงนี้ชีวิตวุ่นวายกับการงานจนลืมเรื่องของความรักไปเสียสนิท ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ